ห้า สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับเรือดำน้ำที่หายสาบสูญหลังพาทัวร์ซากไททานิก ยังติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับการหายไปของเรือดำน้ำไททัน ไททัน ที่พาห้ามหาเศรษฐีโลกไปทัวร์ชมเรือไททานิก ไททานิก ที่นอนแน่นิ่งในมหาสมุทรแอตแลนติกตั้งแต่ปี ศ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่งสอง ซึ่งตอนนี้บีบหัวใจอย่างมากเพราะคาดว่าออกซิเจนภายในเรือเมื่อนับถอยหลังหมดลงไปในทุกๆแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเว็บข่าวต่างประเทศได้สัมภาษณ์กลุ่มผู้เชี่ยวชาญหลายคน โดยได้คาดการณ์ถึงสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นกับเรือดำน้ำไททันจนทำให้ขาดการติดต่อ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ห้าข้อดังนี้ หนึ่ง ระเบิดจากภายใน เรือดำน้ำเผชิญกับแรงดันที่เพิ่มขึ้นขณะดำลงในระดับความลึกที่มากขึ้นและแม้แต่การเกิดรอยรั่วเล็กๆก็อาจก่อให้เกิดหายนะระเบิดจากภายในเรือได้กรณีนี้ถือเป็นกรณีที่เลวร้ายที่สุด สอง ไฟไหม้ ถ้าหากเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในเรือดำน้ำมีความเป็นไปได้ที่จะนำไปสู่การเกิดไฟไหม้ ซึ่งจะทำให้ระบบการสื่อสารจากเรือดำน้ำเสียหายและทำให้เกิดควันพิษกับผู้โดยสารในเรือ สาม ลอยเคว้งอยู่เหนือผิวน้ำ ผู้เชี่ยวชาญมองว่ามีความเป็นไปได้ที่เรือดำน้ำอาจจะลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำแล้ว แต่ไม่สามารถติดต่อกับเรือแม่ที่คอยสนับสนุนปฏิบัติการดำน้ำได้ ซึ่งนี่คือความเป็นไปได้ที่ดีที่สุด แต่แม้ว่าจะลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำแล้ว พวกเขายังต้องกังวลเรื่องออกซิเจนอยู่ดี เนื่องจากเรือดำน้ำไททันไม่สามารถเปิดออกจากภายในได้ ทำให้ผู้โดยสารยังคงติดอยู่ในเรือดำน้ำดังกล่าว สี่ ลอยเคว้งอยู่ใต้น้ำ ผู้เชี่ยวชาญศาสตราจารย์ เอริก ฟูซิล ผู้อำนวยการศูนย์การต่อเรือประจำมหาวิทยาลัยแอดิเลด ในออสเตรเลียแสดงความเห็นว่าเรือไททันอาจจะจมอยู่ใต้มหาสมุทร เนื่องจากเครื่องยนต์ขัดข้อง หรือเป็นไปได้ว่าพลังงานไฟฟ้าหมด ห้า ติดอยู่ในซากไททานิก กระแสน้ำแรงใต้มหาสมุทรอาจผลักให้เรือดำน้ำเข้าไปใกล้ซากเรือไททานิกเกินไป และอาจทำให้เรือดำน้ำติดอยู่กับซากเรือไททานิกที่จมอยู่ก้นมหาสมุทรมานานกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปี ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับเรือลำอื่น แม้ว่าจะเกิดขึ้นได้แต่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้การสูญหายของเรือดำน้ำไททันใต้ทะเลลึก ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยของเรือดำน้ำนี้เช่นกัน โดยเฉพาะอดีตผู้โดยสารที่เคยเดินทางไปกับเรือดำน้ำลำดังกล่าว อย่างไรก็ตามด้านโฆษกหญิงเจ้าหน้าที่ชายฝั่งสหรัฐอเมริกาได้รายงานว่าขณะนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่ออกซิเจนสำรองในเรือดำน้ำไททัน เรือพาชมไททานิกที่หายไปตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาสหรัฐอเมริกาจะหมดลง โดยคาดว่าออกซิเจนจะหมดในช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็นวันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทย